ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่องกัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิมาถึง ข้อความในจุลกรรมวิภังคสูตรที่พระเจ้าทรงแสดงแก่สุภมานพบุตรของโตเทยพราหมณ์ ที่มากราบทูลถามถึงความแตกต่างของบุคคลทั้งหลาย คือเริ่มต้นคือคือท่านบอกว่าปฏิบัติคือตัวเหตุนะครับพูดง่ายว่าตัวเหตุที่ทำให้คน อายุยืนอายุสั้น มีโรคน้อยมีโรคมากมีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณดีแล้วก็มีศักดาน้อยมีศักดามาก มีโภคะน้อยมีโภคะมากมีสกุลต่ำสกุลสูง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคู่สุดท้าย เกิดมามีสติปัญญามากมีสติปัญญาน้อย นั้นเป็นความแตกต่างกันโดยกำเนิด คือเราพูดถึงหัวดีหัวไม่ดีที่จริงเป็นเรื่องน่าคิดนะ เพราะแนว ไอ คิว แนวอะไรต่ออะไรต่างๆที่เขา ศึกษาค้นคว้ามามันก็มีเหตุผล แต่ว่ามนุษย์นั้นมีความเพียรเนี่ยจะเป็นตัวหลักคือจะแก้ไขได้ มีความมุมานะหมั่นขยันจริงๆมันก็เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันได้แต่เราเกิดมาเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เพราะอะไรเพราะว่าปัญญาของมนุษย์เนี่ยที่จริงมันมีอยู่สองระดับใหญ่ๆระดับหนึ่งก็เรียกสชาติกะปัญญาปัญญาที่ติดมาโดยกำเนิดซึ่งก็หมายความมาโง่โดยกำเนิด หรือว่ามีปัญญาโดยกำเนิด ก็แล้วแต่จะอยู่ด้านไหน เป็นผลของกุศลหรือผลของอกุศล พวกนี้ก็เป็นกรรมมัชรูปนะฮะเป็นกรรมที่สร้าง จิตวิญญาณของมนุษย์ สร้างรูปร่างหน้าตาของมนุษย์ขึ้นมา แล้วก็ ในช่วงหนึ่งเนี่ย มันก็โยคะปัญญาคือเราสร้างขึ้นพัฒนาขึ้น ประกอบกระทำบำเพ็ญถูกทางของเรา มันก็เจริญก้าวหน้าได้ประสบความสำเร็จได้ ทีนี้อดีตเนี่ยเราตามมาแก้ไขไม่ได้นะเขาก็ส่งคนเรามาเกิดแล้วส่งเรามาเกิดแล้ว ต่อไปต่อต่อไปมันต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อช่วยเหลือตัวเอง คืออย่าดูหมิ่นตัวเอง จุดอ่อนของคนเราเมื่อก่อนถ้าเราดูว่าจริงๆเนี่ยสังคมเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะในด้านดีๆด้านไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะ เช่นเมื่อก่อนเนี่ยมันมันคล้ายๆกับคนไทยค้าขายไม่เป็นเลย ร้านค้าทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าร้านจีนนะ ก็ไม่เรียกร้านค้า เพราะส่วนใหญ่มันก็อยู่ในมือของคนจีน แล้วต่อมาก็พวก ลูกครึ่งลูกอะไรต่ออะไรก็คนไทยแท้ๆ ก็เริ่มจะค้าขายก็กว้างขวางกันขึ้น แต่จุดอ่อนยังมีอยู่นะฮะคือว่าความอดกลั้นความอดทนเนี่ย มันไม่มีมากพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือต่ออารมณ์ ของลูกค้าที่ก็ต่อราคาก็เซ้าซี้อะไรแต่ไรเนี่ยส่วนมากมันจะอดทนไม่ค่อยได้ มันก็กลายเป็นปัญหาในภาคสนามอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็ ต่อไปนะฮะศึกษาศิลปะวิชาการต่างๆมากขึ้นเนี่ยคงจะปรับสภาพได้ไปเรื่อยๆ คือคนเราที่จริงถ้าเชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้มันก็ไปได้นะ ก็ไปได้มากหรือน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ในกรณีของคนที่มี เกิดมาสติปัญญาน้อยโง่ทึบนะฮะสติปัญญาดี จนถึงกับปัญญาอ่อนไปเลยเนี่ย ก็รับสั่งว่า สตรีหรือบุรุษก็ตามที่เข้าไปหาพวกสมณพราหมณ์แล้วก็สอบถามอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานเนี่ย คำถามโครงสร้างตรงนี้นะฮะมันจะเหมือนกับที่ รับสั่งถามพวกชาวกาลามสูตรก็ไม่ใช่กาลามชน ถามเหมือนกันนะ อยากจำแนกแยกแยะในตรงนี้ คือคนที่มากไปด้วยอย่างเงี้ย คือแสดงว่าไม่ได้ใส่ใจใฝ่รู้ไม่ได้สะสมปัญญา ปัญญาไว้เพราะฉะนั้นปัญญาแบบประเภทที่ติดมาโดยกำเนิดเนี่ย ซึ่งฝรั่งเรียกว่าพรสวรรค์เราเรียกว่าสชาติกปัญญาพระพุทธเจ้าเรียกว่าสชาติกปัญญานะ คนเรานี้ก็จะมีน้อย เกิดมาก็โง่เขลา ในแง่ของธรรมะก็เรียกว่าเกิดมาด้วยด้วยโมหะ ก็แสดงว่าใจมันก็ขุ่น ทีนี้ถ้าแรงเนี่ยจะตกนรกเหมือนกัน เพราะว่าโมหะอย่าลืมนะโมหะมันมีโทษมาก แล้วก็คลายยากที่สุดเลยคนทำลายโมหะได้หมดสิ้นเนี่ย ก็คือทำลายวิชาได้หมดสิ้นก็มีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขา ทำให้มากคือมีลักษณะเหล่านี้มากเนี่ย ก็ตายไปเลยจะเข้าถึงทุกขติวินิบาตนรก เหมือนกัน แล้วก็ความก็ทรงใช้เหมือนกรรมนะเพราะกรรมนั้นนั้นเขาไว้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ ทีนี้สมมติว่าตายไปแล้วไม่ถึงก็ไปเกิดในนรก แต่เกิดเป็นมนุษย์แต่เกิดในที่ใดก็ตามนะ ก็จะกลายเป็นคนมีปัญญาสาม สามเนี่ยมันก็อาจจะอ่อนอ่อนก็ได้นะน้อยก็ได้ จะสรุปว่าระดับสติปัญญาหรือ ไอ คิว นี่ไม่สูงพอ อันนี้มันเป็นผลที่เกิดมาจากเหตุแล้วก็เป็นกรรมที่นำเขามาเกิด ซึ่งแน่นอนว่าคนพวกนี้ถ้าพัฒนาเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะนะ ต้องใช้ต้องใช้เวลาในการพัฒนาเยอะ สมัยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเคยเจอกับคนเขาบวชนาค เขาอ่านหนังสือไม่ออกนะฮะ ซ้อมขานนาคเขาเนี่ยเอานะโมอย่างเดียวในสามคืนเนี่ยแย่เลย กว่าจะบวชได้เนี่ยขับเคี่ยวกันสาหัสเลย บอกแม่บางคนบางทีมันก็ทึบมันก็ทึบเด็ดขาดจริงๆเหมือนกัน แล้วคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อย่างตัวอย่างนะพระ พระจุลปันถกเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างให้เห็น ว่าท่าน ที่จริงก็เป็นหลานเศรษฐีนะ แต่ว่าแม่ก็หนีตามคนใช้ไปเพราะฉะนั้นสกุลก็ยากจน ต่อมาก็มาอยู่กับคุณตาซึ่งเป็นเศรษฐี แล้วก็พอใจนะจะบวชแต่พอบวชจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะฮะท่านท่องคาถาสี่บรรทัดเนี่ย สี่เดือนเนี่ยจำไม่ได้ จนขนาดว่าพี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันต์แนะนำให้สึก ถือว่าสติปัญญาโง่ทึบเนี่ยมันไปไม่ไหว แต่ท่านก็ปักใจสนใจที่จะอยู่ที่จะบวชเป็นพระ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านก็โทมนัสนะ เพราะว่าท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีมานิมนต์พระไปฉันที่บ้าน พระมหาปัณฑกะนั้นท่านเป็นภัตตุเทศคือคนที่แจกภัตแล้วก็บอกว่าสำหรับรูปอื่นนะรับให้ได้แต่มีพระองค์โง่ทึบมาก จะไม่รับให้หรอกจะไม่เอาไป ท่านเลยก็น้อยใจแต่อาจจะเป็นอุบายวิธีนะฮะพระอรหันต์ท่านคงไม่นั่นอะไรหรอก คงเป็นอุบายวิธีอย่างหนึ่งในการที่จะฝึกในการกระตุ้นจิตวิญญาณของ พระจุลปันถกออกมาให้ได้ พระเจ้าเสด็จไป ไปรออยู่เมื่อท่านเดินไปคิดว่าจะสึกแล้วพี่ชายเขาไม่พอใจแล้วสึกดีกว่า พระเจ้าก็ไปเสด็จไปขวางไว้ก็ไปคุยด้วยนะฮะรับสั่งจุลปันถกจะไปไหน จะไปสึกทำไมจะสึกล่ะพี่พี่ชายเขาไล่ให้สึก พระเจ้าก็รับสั่งว่าเออแล้วก็เธอบวชอุทิศพี่ชายหรือบวชอุทิศเราล่ะ ก็นึกได้นะฮะก็นึกได้ใจชื้นขึ้นเยอะเลย บอกข้าพระองค์บวชอุทิศพระผู้มีพระภาคนะไม่ได้บวชอุทิศพี่ชายพระเจ้าบอกอ้าวก็เรายังไม่ให้สึกนี่ จะสึกทำไมล่ะจะสึกเลย ก็ยังยังภาพมันอบอุ่นบรรยากาศตรงนี้มาชอบมากว่า พระเจ้าทรงจูงพระหัตถ์แล้วก็ลูบหัวนะฮะ หายากที่สุดเลยที่จะใช้เรียบทอย่างเงี้ย แต่ว่าท่านโทมนัสมาก มันต้องปลุกปลอบสร้างขวัญกำลังใจของท่านขึ้นมา แล้วก็ไปถึงพระเจ้าก็ เอาผ้าขาวให้นั่งบริกรรม ขาวสะอาดบริสุทธิ์จ้ะ แต่ผ้าที่สำเร็จด้วยฤทธิ์นะฮะ แต่ให้บริกรรมก็มีข้อแม้ว่าหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ก็นั่งขยี้นะเอาผ้ามาขยี้เฉยๆ เรียกว่าผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนฝุ่นบริกรรมบริโชรนังบริโชรนังแปลว่าผ้าเปื้อนธุลีนะเปื้อนฝุ่น ก็ท่านซื่อนะซื่อมากก็สั่งยังไงก็ทำพระเจ้าสั่งให้ทำอย่างนั้นต้องก็ทำอย่างนั้นนะ นั่งบริกรรมจนตะวันมันขึ้นสว่าง อากาศก็ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆก็ท่านนั่งอยู่กลางแดด เหงื่อโชกมือนี่เปื้อนด้วยเหงื่อ พอลืมตากันดูนี่ผ้าดำหมดแล้วติดขี้ไคล เกิดพิจารณาเห็นใช้ปัญญาพิจารณาเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ไปพรวดไปเลย และในกาลต่อมาเนี่ยภิกษุก็สงสัยว่าทำไมมือขนาดนี้ มีบารมีมาขนาดนี้จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้ทำไมเอคาถาสองบรรทัดท่องไม่ได้ สี่บรรทัดนะท่องไม่ได้พระเจ้าบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมของเขา คือในชาติก่อนในที่จริงเขาก็เฉลียวฉลาด ชาติก่อนโน้นก่อนนานไกลนะฮะ ก็เฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณสูงแต่พอดีก็ไปดูหมิ่นคนอื่นหัวเราะเยาะคนอื่นที่ท่องหนังสือไม่จำ และบาปกรรมเหล่านั้นก็สนองให้ท่าน ท่องหนังสือไม่จำเหมือนกัน แต่ส่วนบารมีอื่นมันก็มีอยู่นะฮะไม่ได้หายไปไหน เพราะฉะนั้นพอได้จังหวะถูกทางเข้าเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าให้เกิดความสงบคือไม่ให้ท่อง สร้างศีลสร้างสมาธิขึ้นมาก่อน พอสมาธิปัญญามันก็เกิดนะฮะเปิดมันได้บทเรียนจากไอ้ร่างกายที่มากไปด้วยเหงื่อใครเป็นของปฏิกูลสกปรก แต่ก็ใช้เป็นเครื่องมือในการเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลได้ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตรงกันข้ามนะฮะ หมายความว่าเป็นเป็นผู้ใส่ใจเป็นใคร่ต่อการศึกษา มีเทวดามากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะรู้ยังไงว่าคนจะเสื่อมหรือว่าจะเจริญ พระเจ้ารับสั่งว่าคนจะเสื่อมก็รู้ได้ง่ายคนจะเจริญก็รู้ได้ง่าย คือผู้ใดใคร่ธรรมจะเป็นผู้เจริญผู้ใดชังธรรมจะเป็นผู้เสื่อม แต่ว่าทีนี้คนใคร่ธรรมมันก็ใส่ใจใฝ่รู้อยากรู้อยากเห็นอยากทำความเข้าใจ นะก็สิ่งต่างๆ มันก่อนนี่ลูกศิษย์เขาออกไปมีลูกมีเต้านะเขานำลูกหลานมาไหว้พอลูกมาไล่ลูกมาไหว้เด็ก เด็กพอวิ่งได้นะพอวิ่งได้พอเดินได้ ไอ้คนนี้วิ่งได้แกก็วิ่งเกี้ยวเนี่ย แล้วก็ดูดูเออเด็กก็อยากรู้นะ เป็นลักษณะของการอยากรู้อยากเห็นสนใจจับตรงนั้นดึงตรงนี้อะไรแต่เรามองไปว่าสน จริงๆถ้าเราดูให้ดีคือเด็กใคร่เรียนใคร่รู้มีความสนใจนะ ความสนใจต้องการรู้จักมันว่าอะไรเป็นอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆนะ ตัวหนึ่งคนหนึ่งอายุเท่าไหร่อ่ะขวบขวบสามเดือนอะไรเนี่ยพ่อเขาบอกว่าทุบแต่โทรศัพท์จะสี่ห้าเครื่องนะโทรศัพท์มือถือ คือก็มาค้นคว้าก็มาเคาะดูก็มานั่นดูก็ก็ก็นี่ก็ธรรมชาติ คือบอกว่าคือบางครั้งถ้ามันไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ดูดูไปอย่าไปห้ามเขาหมด จะไปห้ามเขาหมดให้เขาสนใจก็วางวางเอาไว้ที่อย่าให้เป็นอันตรายแล้วกันคือให้เด็กก็ได้ศึกษาไปดู ก็แสดงก็สนใจนะก็ใฝ่ใจก็อยากเรียนอยากรู้ ทีนี้คนคนประเภทนี้พอก็โตขึ้นมาเนี่ยก็ถามเข้าหาคนที่สามารถให้คำตอบแก่เขาได้นะ ให้คำตอบแก่เขาได้ ยังสังเกตที่ไปบรรยายอบรมใน ในมหาวิทยาลัยนะฮะมหาวิทยาลัยในโรงเรียนเมื่อก่อนเนี่ย เคยไปที่ โรงเรียนอะไรราชินีล่างนะ นักเรียนเธอถามปัญหาเนี่ยท่านเธอขอต่อเวลาเลย ปัญหาเยอะจริงๆแล้วก็ถามหน้าตอบนะเป็นปัญหาที่น่าตอบ แล้วก็นักศึกษาหอการค้าอีกแห่งเนี่ยไม่เคยตอบเธอจบ คือปัญหาก็เรียกว่าเราตอบได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอบมันหมดเวลาไปก่อน บางทีปัญหาหนักตั้งครึ่งกิโล เออมาเรียงเป็นร้อยๆข้อนะเรียงมามามาพิมพ์รักษาต้นฉบับไว้เป็นร้อยๆข้อคือแสดงว่าก็เด็กคือก็สนใจใฝ่ใฝ่รู้ แล้วก็จากการสังเกตในส่วนใหญ่เธอจะถามในแวดวงของศาสนา แสดงว่าสนใจเรื่องศาสนา และแนวตัวนี้ไปไปต่างจังหวัด เวลาถ้าเปิดโอกาสให้ตอบปัญหาส่วนมากในอย่างที่โคราชเนี่ยเวลาเนี้ยที่เขาไปไปเดือนหนึ่งสามสี่ครั้งเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาปัญหาก็เตรียมไว้แล้วปัญหาจะเยอะมาก แล้วก็ตอบไม่เคยจบ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ลักษณะเขาใฝ่รู้คืออยากเรียนอยากรู้มันก็สะสมในจิตสันดานเราดูในชาติปัจจุบันก็แล้วกันนะ อาจจะไม่ต้องดูยาวผ่านภพชาติก็ได้ว่าคนที่ใฝ่รู้อยากเรียนอยากรู้อยากซักถาม ชอบคุยชอบอ่านชอบค้นคว้าชอบสังเกตอะไรอะไรเนี่ยมันเพิ่มพูนสติปัญญา มันพัฒนาจิตวิญญาณให้ โมหะคือความเขลานี่มันเจือจางเบาบางลงไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็รับสั่งว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะเข้าไปหา สมณพราหมณ์แล้วก็สอบถามคำว่าสมณพราหมณ์ในที่นี้ มันไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นนักบวชหรอกหมายความว่าคนที่มีความรู้ เพียงแต่ว่ายุคสมัยตรงนั้นความรู้มันไปกระจุกตัวอยู่ที่พวกสมณพราหมณ์ คล้ายๆกับบ้านเราสมัยก่อนรัชกาลที่ห้าเนี่ยเราจะเห็นว่าความรู้มันกระจุกตัวอยู่ที่พระกับราชการ ชาวบ้านมันก็ภูมิปัญญาชาวบ้านก็เล็กๆน้อยๆตามที่เล่าแบบปรัมปรา ของพระเราก็จริงๆยังบางเรื่องก็ปรัมปราอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะแต่สรุปว่ามันก็เข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้น แล้วก็หนังสือหนังหามันยังไม่มีเรียนกัน ท่านก็ไปถึงก็สอบถาม อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพคำว่าเสพเนี่ย บางครั้งหมายถึงการคบหาบางครั้งหมายถึงกินนะฮะ นะเช่นปัจจัยสี่เนี่ยท่านใช้คำว่าเสพเหมือนกันเกิดนี่คืออุปโภคบริโภคเห็นไหม และบางทีคบคนพาลเนี่ยก็หมายถึงการคบหา เขาเรียกอาเสวนปัจจัยคือปัจจัยคือการซ่องเสพการคบหาสมาคมกัน ภาษาบาลีบางทีแปลแล้วก็ก็ยากนะฮะทีนี้เมื่อผู้ใหญ่ท่านทับศัพท์มาแล้วนะครูบาอาจารย์ท่านทับศัพท์มาแล้วเราก็ต้องแปลไปตามนั้นนะ แต่ว่าก็ต้องอธิบายขยายความกันหน่อย ทีนี้เมื่อทำไปแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์เกื้อกูล หรือว่า เป็นทุกข์ ตลอดกาลนานเนี่ย ก็สอบถาม ทีนี้เธอก็พัฒนาปัญญา ได้เหตุได้ผลในการวิเคราะห์วินิจฉัยตัดสิน ในคนเราเนี่ยตายแล้วจะบังเกิดในสุคติปัจจัยเป็นผ่องแผ้วนะฮะอย่าลืมปัจจัยเป็นผ่องแผ้ว บางทีผ่องแผ้วมากๆก็เรียกว่าสัตว์ในไตรเหตุคือก่อนดับจิตนี่มันจิตมันผ่องแผ้วจากละโลภะโทสะโมหะ ก็เป็นสัตว์ในไตรเหตุพวกนี้สติปัญญาแหลมคม คือยังนึกถึงสีปราดนะฮะนึกถึงสีปราด ว่าโครงบทนั้นที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงนิพนธ์มาที่จริงต่อยากนะฮะ เนื้อหามันมันรู้สึก รู้สึกว่าลึกซึ้งมันเกินวัยเด็กที่จะไปคิดได้นะฮะพญาโหราธิบดียังคิดไม่ได้เลย อันได้ย้ำแก้มแม่หมองหมายุงเหลือบหรือลิ้นพรายรอบครับ ต่อเลยนะผิวชนแต่จะกลายอย่างยากใครจะอาจให้ช้ำชอกเนื้อเรียมสมุน ไม่ใช่ธรรมดาเลย นะเด็กก็ประมาณสิบขวบนะเขียนได้ขนาดนี้นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลย นั่นก็แสดงว่ามันเป็นสชาติกะปัญญาเป็นอัจฉริยะ มาเก่งเป็นคนที่พิเศษแต่เก่ง ซึ่งคนเหล่านี้ตามปกติแล้วเนี่ย แต่รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างดีเนี่ยมันเป็นมังกรติดปีกไปได้เลย ดังนั้น ถ้ากุศลเต็มที่จะเกิดสวรรค์นะเกิดในสุคติ ทีนี้ถ้ายังไม่เต็มที่คือไม่ เต็มที่ระดับนี้นะระดับศึกษาธรรมดานะ ตรงนี้ถ้าเต็มที่มันก็บรรลุมรรคผลนิพพานไปแล้วถ้าปัญญาก็เต็มที่นะ ก็ ก็เกิดเป็นมนุษย์แต่ว่ามีสติปัญญาดีเขาเรียกว่ามีสชาติกะปัญญามีไหวพริบปฏิภาณนะสำนวนปัจจุบันก็คงจะมี ไอ คิว อี คิว อะไรต่ออะไรนี่ เอ็ม คิว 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 กันหลาย คิว ตอนนี้ ก็จะสูงกว่าปกติ จากนั้นก็ทรงสรุป ทรงสรุปไปเห็นว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดที่ทรงแสดงเนี่ย ปฏิภาปฏิปทาเพื่อ มีอายุยืนย่อมนำไปสู่ความเป็นผู้มีอายุยืน หรือการปฏิบัติเพื่อมีอายุสั้นก็ทำให้ นำคนไปสู่อายุสั้นคือหมายความว่ากรรมนี่เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัวหมุนเป็นตัวนำคนให้ไปสู่ผลต่างๆทั้งบวกทั้งลบก็ทั้งหมดลองสังเกตว่าก็ประมาณแปดคู่นะฮะ แปดคู่ด้วยกัน แล้วก็มาทรงสรุปไว้ในตอนท้ายนี่เหมือนเดิม ตัวนี้ที่บอกไว้ว่ามันเป็นอภิณหปัจจเวกขณะและอยู่ที่ไหนก็จะเป็นอย่างนี้ทุกที่ เพียงแต่ว่าตอนปลายเนี่ยจะสรุปยังไง เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมแต่ว่าพูดเรื่องคนอื่น นะก็ทรงใช้กรรมสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นแต่ในกรณีนี้ เป็นการพูดถึงคนอื่น ก็พูดว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตแตกต่างกัน นั่นก็แสดงให้เห็นว่า วิถีชีวิตของมนุษย์ตลอดสังสารวัฏเนี่ยคือพลังขับเคลื่อนของกิเลสกับกรรม ถ้ากิเลสมันจางนะฮะกรรมมันก็เป็นกุศลสูงขึ้นถ้ากิเลสมันเข้มนะฮะกรรมมันก็เป็นอกุศลมากขึ้น ลองสังเกตตัวเราก็ได้นะเช่นเช่นสมมติว่า ลูกหลานอะไรอะไรก็ได้ก็ทำให้เราโกรธเนี่ยอาจจะจับไม้ขึ้นมาเงื้อมือจะตี ลูกหลานก็ทำตาแล้วห้อยแล้วก็กราบขอขมาโทษเนี่ย กิเลสมันลดอันตีไม่ได้ เห็นไหมปริมาณของกิเลสเนี่ยมันจะเป็นกำหนดปริมาณของกรรม กิเลสจางธรรมะเพิ่มกรรมเป็นกุศลสูงขึ้น กิเลสเข้ม ธรรมะลด กรรมเป็นอกุศลมากขึ้นซึ่งหมายความว่ากิเลสเพิ่มนะ คือพวกนี้จริงๆมันมันถ้าเราดูแล้วเนี่ยถ้าดูที่สภาพจิตเนี่ย เขาเป็นข้าศึกกันคือตรงกันข้ามกัน ถ้าเราเทียบเราว่าจุดไฟในห้อง เหมือนกับกุศลนะ ปริมาณไฟเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยปริมาณความมืดมืดความมืดก็ลดลงไปเท่านั้น แต่ปริมาณของดวงไฟน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย ความมืดก็คืบคลาน เข้าไปมากเท่านั้นเหมือนกัน อันนี้ก็เลยกลายเป็นกฎ เป็นข้อที่สามารถสังเกตเทียบเคียงในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้วก็ ท่านสุภมานพก็ทรงสรรเสริญกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านะ ก็เป็นสูตร ว่า พระองค์ทรงแสดงธรรมเหมือนกับหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดโดยหวังว่าผู้มีตาดีจะเห็นรูปได้ จากนั้นก็แสดงตนเป็นอุบาสก ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสนะที่พึ่งตลอดชีวิตนะขอให้พระเจ้าได้ จำท่านไว้ด้วยว่าท่านเนี่ยคืออุบาสก ที่ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเห็นว่า เป็นเด็กหนุ่มนะฮะ แต่ภาคภูมิใจพอใจที่จะให้เรียกตัวเองว่าอุบาสก ซึ่งผิดกับคนยุคนี้นะฮะแต่ละสำนักแต่ละอะไรแต่อะไรก็จะตั้งอาณาจักรเขาขึ้นมาเอง เรียกสายบุญมั่งเรียกสหายธรรมบ้างเรียกอะไรล่ะกัลยาณมิตรบ้างเรียก พรหมจารีบ้างเนคขมจารีอะไรแต่เยอะแยะไปหมดเลย คำที่พระเจ้าเรียกไม่เอามาใช้ ก็ชอบไปบัญญัติขึ้นมาเอง ชอบเรียกกันมาเองก็กลายเป็นอาณาจักรมันกลายเป็นความแบ่งแยก เอ่อถ้าทุกคนชาวพุทธทุกคนเนี่ยเรียกตัวเองว่าอุบาสกอุบาสิกา มันเป็นจิตสำนึกนะฮะ เป็นจิตสำนึกที่รับจะรับผิดชอบในสถานภาพที่ตนเป็น เพราะว่าคำว่าอุบาสกแปลว่าผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย มีลักษณะเหมือนกับราชวัลลภนะฮะ ผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัยใกล้ชิดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วในขณะเดียวกันมัน เป็นชื่อที่เกิดขึ้นโดยธรรมะ เช่นว่าคนมีเมตตาคนนี้มีเมตตาคนนี้กรุณาคนนี้ขี้โกรธคนนี้ริษยาเห็นไหมมันมันเป็นการสะท้อนธรรม สะท้อนกุศลอกุศลภายในใจของบุคคลเหล่านั้น มันพอสำนึกว่าเราเป็นอุบาสกมันก็มองกลับไปอุบาสกอุบาสิกามันก็มองกลับไปถึงคุณธรรมที่ทำให้เป็นอุบาสกอุบาสิกา แต่จะมีการตรวจสอบตัวเองวิเคราะห์ตัวเองนะฮะ แทนที่จะไปวิเคราะห์ไปตรวจสอบไปจับผิดจับถูกคนอื่น มันก็กลายเป็นการศึกษาตรวจสอบตนเอง ก็เป็นเหตุให้มีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตในการงานขึ้นไปได้โดยลำดับ ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี